ปัจจุบันวาระและประเด็นสำคัญของโลกที่ทุกประเทศต่างให้ความสำคัญ คือการดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน บนพื้นฐานสำคัญ สาม ประการ ได้แก่ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่ต่างเชื่อมโยงกันโดยมีคนเป็นศูนย์กลาง ดังนั้น การศึกษาจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยนำไปสู่การสร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เพื่อช่วยให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและมีส่วนร่วมในการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเทศไทยมีบทบาทการเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศ โดยการสนับสนุนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยมีความเชื่อมั่นในหลักการที่ว่า คนคือหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืน และการให้การศึกษาคือการให้โอกาส และการศึกษาทำให้เกิดการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมที่สุดในทุกระดับ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการพัฒนาการศึกษาอย่างมีความรับผิดชอบที่ทั่วถึง เท่าเทียม และครอบคลุม บนพื้นฐานความรู้และคุณธรรม ซึ่งเป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประเทศไทยได้ให้ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาด้านการศึกษาในหลากหลายรูปแบบ ได้แก่ ทุนฝึกอบรมนานาชาติประจำปี ทุนศึกษาปริญญาโทนานาชาติ ทุนการศึกษาและทุนฝึกอบรมตามความต้องการของแต่ละประเทศต่างๆ โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับประเทศต่างๆด้านการศึกษา
I feel uh, responsible education means uh, one thing is taking the responsibility of what we are doing. Education also means trying to like uh, come up with so many values and ethics and uh, how to cope up with the situations. So when we take the res- uh, education, we should be responsible for anything that we do, like any actions should be very responsible action that means a lot to us and a lot to the community.
When they talk about responsible education, I think it's like, uh, what, to my opinion, what you learn, being able to apply, teach others, taking back to my country what I have learned and sharing the knowledge what I have learned so that others can benefit for the benefit of the entire country, so that we can improve the quality of life of our people.
So this is the different way of experience and the different kind of uh, knowledge that I gain is the, be- the I mean the best benefit I gain.
The scholarship committee of TICA were so supportive. That alone can give you encouragement to study. They are always willing to listen to what you have to say. Then they, they find a way out, best possible way to solve your problem in case of any situation or when there is a need that needs to be addressed.
I think this is the one of the opening opportunity that TICA opened world for me. It not only like gave me an opportunity to study, but it like opened a world for me, because this is the platform from where I started to explore. And I think this will take me further along to explore the world in a better way.
TICA support us everything. I really want to say thank you, and it's because of you I can fulfill my dreams and I can have like the knowledge I was looking for for many years. So I will say thank you very much. Or ขอบคุณครับ <laughs>
จากความคิดเห็นดังกล่าวของนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ หรือไทก้านั้น ได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่า ประเทศไทยยึดมั่นในการดำเนินงานการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ เพื่อให้การศึกษาเป็นกุญแจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อยังประโยชน์แก่ตัวผู้ศึกษาให้มีองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และการเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม บนพื้นฐานของหลักการ ความรู้คู่คุณธรรม และแนวทางของการศึกษาเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม ที่ประเทศไทยภาคภูมิใจเสมอมา